สวัสดีครับพี่และ
ครับ
นิยามสั้นๆให้กับเพื่อนร่วมทีมคนนี้เขาเป็นคนยังไงพี่ปังอิรฟานดอเลาะครับ
ตัวมึนนะครับ
ตัวมึน
น้องครับน้องนี่น่ารักเลยครับแต่ว่ามันชอบ
เขาชอบอำพี่นี่เรื่องจริงไหม
ก็จริงครับมันอำทุกคนแหละครับพี่ๆครับตอนเนี้ย
พี่เท่เจริญศักดิ์ครับ
สายอุปกรณ์ดีกว่าสายอุปกรณ์อันนี้จะเป็นเรื่องเกมอะไรเงี้ย เล่นเกมเขาชอบเติมเกมนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
คริสยองโกมิสครับ
อ๋อมิสเตอร์ทอปของเรา
มิสเตอร์ทอป
มิสเตอร์ทอปเขาก็คุยเก่งครับเขาชอบขี้เล่นอะไรเงี้ยครับโกมิสครับ
วาริชชูทองครับ
สายแข็งแรงครับแทน
อ๋อ สายพละกำลัง
พละกำลังเลยแทนความฟิตนี่ต้องยกให้แทนอยู่ แต่ในสนามก็ดุดัน
พี่บอมครับชินภัทร
พี่บอมอะครับจิตใจดีครับ
นี่
หรือเปล่า ต้องอย่างนั้นครับต้องอย่างนั้นชอบให้กำลังใจน้องด้วย
คนที่แบบเราเคยอำในคลิปมาแล้วอะฮะที่เราชอบแบบชอบพูดเสียงเขาหรือวิธีการพูดเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ
เป็นแบบว่าสายแบบว่าคอยแนะนำน้องๆเลยครับ
พูดแบบพี่มุ้ยได้ไหมพี่
อำพี่มุ้ยเลยครับ พี่มุ้ยออกสื่ออย่างนี้ตายเลยครับ
พี่เจชนาทิพย์
พี่เจเป็นคนที่ friendly ครับคุยใครก็ได้ทุกคน แล้วก็ชอบเล่าประสบการณ์แล้วก็ชอบสอนน้องๆด้วย
ผมแถมสักคนแล้วกัน
ใครอ่ะ
พี่และกฤษดากาแมน
ครับก็ โหพูดยากเลยครับ